สวัสดีค่ะเบลล่าราณีเองค่ะ วันนี้นะคะมาเป็น skin ออเจ้า อิลูเมียใน ROV ค่ะ ทุกครั้งที่ร่วมงานกับ ROV คือมีอะไรให้ทำสนุกสนุกตลอดเลยตั้งแต่วันพากย์เสียงนะคะ จะต้องเป็น skin แบบอเจ้า มีความการ์ตูนเข้าไปนิดนึง
ชดใช้กรรมของเจ้าซะ
มีวันที่ถ่ายหนังสั้นด้วย อันนั้นสนุกสุดๆ รู้สึกแบบถูกใจลุคนี้มากๆ ตอนแรกก็แบบเห็นแล้วก็เฮ้ยจะรอดหรือเปล่า แต่ว่าพอได้มาใส่แบบ
私に構わないで
feel มันได้อ่ะ แล้วก็ได้กลับมาเป็นคริกซี่ด้วยค่ะ รอบนี้ชุดหลวมลงนิดนึง ดีใจค่ะคิดถึงคริกซี่ค่ะ
อย่าเหยียบดอกไม้นะ
น่ารักมาก <laughs> แล้วก็เป็นอเจ้าค่ะ เมืองลับแลนี้ช่างสวยงามนัก ทุกคนอย่าลืมไปรอรับ skin ฟรีนะคะ skin อเจ้าได้ในเกมค่ะ เข้าเกมได้เลยค่ะ ฝากด้วยค่ะ